มึงไม่เข้าใจเพราะมึงไม่เป็นปัญญาไง เออมึงมัวแต่หาผู้รู้มึงก็เลยหลงรู้ นะฮะ เออมึงก็เลยไปดูลมหายใจเพื่อจะทิ้งผู้คิด แล้วมึงก็ไปหลงผู้รู้เออ มึงก็ไปเกาะลมหายใจ มึงคิดว่าอานาปานสติจะช่วยให้มึงหลุดพ้นได้ ผมจะบอกอะ เขาเรียกว่าพักจิตเว้ย ไอ้ตัวเนี้ย มันมีที่เกาะที่ยึดมันยึดหาอะไรไม่ได้ตัวเองตัวมึงเองยังยึดไม่ได้มึงจะไปยึดลมยึดรูปยึดนามอะไรได้วะมึงคิดเอาเองทั้งนั้นน่ะ เออมึงหาที่เกาะที่ยึดมึงมึงรู้ไหมว่ามึงใครเป็นผู้เป็นผู้ไปยึดอีกเดี๋ยวมึงก็คิดหาอีกพอกูพูดอย่างเงี้ย เออ <laughs> ใครวะมันก็ปรุงอยู่นั่นน่ะ ปรุงแล้วก็รู้หาพอหาตัวรู้อีกเอ๊ะใครเป็นผู้รู้วะเออมึงก็หาอยู่นะมึงก็ปรุงหา นี่ไง เพราะมึงหนีออกจากคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าไตรลักษณ์เว้ยมึงเห็นไหมเวทนา เอออย่าไปทำอะไรกับมันนะเว้ย เออ มึงห้ามมันไม่ได้นะเว้ยพอใจไม่พอใจมึงก็รู้อยู่แล้ว มึงอย่าไปเบียดเบียนมันมึงอย่าไปทำอะไรกับมันเดี๋ยวมึงจะเกิดผู้รู้ขึ้นมาเลยชิบหายแท้จริงมันรู้โดยธรรมชาติมึงต้องใช้ปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ นะฮะ เออมึงจะอยู่ได้นานขนาดไหนมึงที่มันอยู่นานเพราะมึงไปคิด <laughs> มึงเอาความคิดเอาสังขารไปเล่นกับอารมณ์มึงอ่ะ มันก็เลย